สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Exzotics วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด ตัวรัน การซื้อตัวรันนะครับ แล้วก็วิธีใช้เบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมาย โอเค ที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามีเด็กๆ มีน้องๆหลายคนทักมาว่าพี่ครับ ผมทำไม่เป็นทำคลิปสอนหน่อย ผมก็โอเค จะมาทำให้นะครับ ขอมาหลายคนละ อย่างแรกเลยคุณต้องมีตัวรันก่อนนะครับ คือตัวรันที่ผมใช้คือ SnapX ของคนอื่นอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้วิธีแรกคือการโหลดคือ นี่นะครับ อันนี้คือ ซื้อครับกดเข้าไป เรากดเข้ามาได้นะครับ ก็กดที่ purchase ก็เขาจะไม่ให้เราซื้อตอนนี้นะ เราต้องอ่านตรงนี้ก่อน นี่นะครับ เป็นเหมือนข้อตกลงในการซื้อนะครับ ก็ อ่านไม่ออก ผมว่าข้ามข้าม มาแล้วแล้วก็สามารถจ่ายได้2แบบคือ PayPal แล้วก็ Crypto PayPal แล้วก็ไปสมัครได้นะ พอซื้อเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะส่งคีย์ไปให้ทางอีเมลของเรานะครับ โอเค หลังจากนั้น ย้อนกลับมาตรงนี้ หน้าแรกกดตรงนี้ครับผม ดาวน์โหลด SnapX กดเข้าไปด้านล่างนะครับ นี่ ดาวน์โหลด SnapX ดาวน์โหลด แล้วก็จะได้ SnapX Launcher ตัวล่าสุดมา นี่นะครับ เป็นไฟล์ WinRAR ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้มาอย่างนี้แล้วใช่ปะ นี่ตรงนี้ปึ๊บ SnapX Launcher แล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ย ลาก SnapX เนี่ยเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ใน WinRAR โอเค พอลากเสร็จแล้ว เราก็จะได้เป็นอย่างนี้มา นี่เห็นไหมนี่ จะได้เป็น Auto Execute มี bin มีสคริปต์มี Workspace มีอันนี้ ถ้าเราเปิดกดเปิดขึ้นมา โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ พอเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ของท่านผู้ชมที่เพิ่งซื้อจะไม่เหมือนผมนะ เขาจะให้ใส่ชื่อ อีเมล ใส่คีย์ คือเราต้องไปสร้างบัญชีก่อนนะครับ โอเค แล้วพอเข้ามาจะเป็นสคริปต์หนึ่งนี้จะว่างจะโล่งเลย โอเค ปุ๊บ อันนี้ผมเก็บไว้นะ ทิ้งไม่ได้ โอเค เสร็จแล้วนะครับผมจะมาสอนวิธีใช้ สคริปต์หาจากไหนนะครับ ก็จะหาได้ตามเว็บ ที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่าง หาตาม Discord ของเขาที่เขาแจกก็ไปหาตาม YouTube ได้ แล้วก็ Discord ผมก็จะมี ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเอาสคริปต์ได้ในห้องสคริปต์ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ เวลาจะใช้สคริปต์ต้องทำยังไงนะครับ มี2วิธี วิธีแรกคือการ ก๊อปมาเลย แล้วก็มาวางในช่องนี้ ก๊อปวาง อย่างที่2 เซฟเป็นไฟล์ Notepad แล้วก็มา Open File แล้วก็เอาใส่ โอเค ผมจะสาธิตให้ดู เข้าแบบนี้เลย ไหนๆมันก็จะไหนๆผมก็มานี่ละแจกสคริปต์เลยละกัน โอเค Traveling to Fantastic World โอเคเข้ามาอย่างนี้แล้ว แล้วก็จะเจอกับนี่ Open File PetSimulatorX นี่ ถ้าใครอยากได้ผมจะทิ้งไว้ใน Discord ครับ แล้วก็ลิงก์ใต้คลิปไปกดเอา โอเค Secure นี่ แค่นี้แหละก็ใช้ได้ละ ถามว่าฟังก์ชันมีอะไรก็ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะดีอยู่นะ แล้วผมจะให้เครดิตอย่างเดียวพอนะครับ ไม่สาธิตให้ดูว่ามีอะไร เสียเวลา โอเคนี่ครับ ซิน อ่านถูกหรือเปล่า อ่านผิดขออภัยครับ syntax มี อะไรเนี่ย โป้ยเคน Don't forget to join our Discord for more update อย่าลืมที่จะ join Discord ของพวกเรา เพื่อดูอัปเดตอ่ะ เข้าใจที่พูดใช่ไหม โอเค นี่ครับ อัปเดตที่เขาเข้ามา อัปเดตโน้ต use right shift ใช้ shift ขวาเพื่อปิด หน้าเมนูออกไป add skip hash button on auto it auto นี่ hash อยู่ตรงนี้ โอเค ต่อมา fix stat tracker beta add auto fill fusion นะครับ auto fusion ก็แค่นี้ มีแค่นี้แหละครับ วิธีการใช้ง่ายๆ ก็สำหรับใครที่ อยากได้สคริปต์นะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ด้านล่าง บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ